สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 94 ลบ3บวก6ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 23บวก6ลบ8บวก7เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 48ลบ7บวก6ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 89ลบ8บวก3ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 73บวก5ลบ7บวก6เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 71บวก6ลบ7บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 77ลบ5บวก6ลบ7เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 86ลบ5บวก8ลบ9เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 14บวก5ลบ7บวก6เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 36บวก2ลบ8บวก7เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 92 ข้อที่ 2 ตอบ 28 ข้อที่ 3 ตอบ 42 ข้อที่ 4 ตอบ 82 ข้อที่ 5 ตอบ 47 ข้อที่ 6 ตอบ 78 ข้อที่ 7 ตอบ 71 ข้อที่ 8 ตอบ 80 ข้อที่ 9 ตอบ 18 ข้อที่ 10 ตอบ 37 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตะ